ไปปิดท้ายด้วยเรื่องดีๆนะคะ ห้าจี อัจฉริยะใหม่หนุนรถไฟความเร็วสูงค่ะ เทคโนโลยี ห้าจี ก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จะเข้ามาช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า อี อี ซี นะคะ เพื่อให้ประเทศไทยนะคะเข้าสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ นั่นเอง ในขณะเดียวกันนะคะ โครงการรถไฟความเร็วสูงก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ที่จะมีการนำเรื่องของเทคโนโลยี ห้าจี นะคะ เข้ามาร่วมในการใช้งานในแง่มุมต่างๆด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานพิเศษในวันนี้พร้อมๆกันค่ะ
ประเทศผู้นำระดับโลกต่างผลักดันให้เกิดการใช้งานเทคโนโลยี ห้าจี ด้วยความเร็วของการเชื่อมต่ออุปกรณ์จำนวนมหาศาลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งจะช่วยสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับธุรกิจ ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันเห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยี ห้าจี ที่สามารถเข้ามาขับเคลื่อนประเทศจึงเปิดประมูลคลื่นความถี่ที่ใช้สำหรับ ห้าจี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงตอนนี้มีการทยอยการใช้งานโครงข่ายทั้งคลื่น เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ และ ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ ครอบคลุมทั้งพื้นที่หนาแน่นอย่างกรุงเทพมหานคร และพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาประเทศ เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี และกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆ ครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โดยเฉพาะพื้นที่ อี อี ซี รัฐบาลเร่งผลักดันให้เกิดโครงสร้างพื้นฐาน ห้าจี เพิ่มผู้ใช้ ห้าจี ในภาคการผลิต ผลักดันภาคธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรมใน อี อี ซี ถึง หนึ่งหมื่น แห่ง อย่างไรก็ตามการใช้งาน ห้าจี ในระบบการขนส่งในประเทศไทยยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่กำลังศึกษา เตรียมพร้อมไปสู่การใช้งานในอนาคต ซึ่งหากดูความทันสมัยในระบบการขนส่งในประเทศจีนแล้ว มีการใช้งานเทคโนโลยี ห้าจี ในระบบอาณัติสัญญาณรถไฟความเร็วสูง
สำหรับตัวเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับระบบอาสัญญาณหรือว่า Signaling ที่ใช้ในการควบคุมการเดินรถที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก็เป็นที่คาดการณ์กันว่าจะมีการพัฒนาตัวเทคโนโลยี ห้าจี ซึ่งปัจจุบันก็เริ่มให้บริการในเชิงพาณิชย์แล้ว ไปเป็นระบบควบคุมการเดินรถหรือว่าอาณัติสัญญาณ เช่นเดียวกับระบบ จี เอส เอ็ม อาร์ และ แอล ที อาร์ ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ด้วยข้อดีของเทคโนโลยี ห้าจี นะครับ อย่างที่เราทราบกันว่าจะสามารถส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว มีความหน่วงหรือว่ามี latency ที่ต่ำ ทำให้เราสามารถสร้างระบบควบคุมหรือว่าติดตามการเดินรถ โดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูงได้แบบเรียลไทม์นะครับ การส่งผ่านข้อมูลที่มีความจำเป็นต่างๆของขบวนรถหรือว่าหัวรถจักร ตลอดจนบริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับมัลติมีเดียระหว่างศูนย์ควบคุมและขบวนรถได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
สำหรับการพัฒนาเทคโนโลยี ห้าจี ไม่ใช่แค่ระบบอาณัติสัญญาณเท่านั้น แต่ยังสามารถนำมาใช้บริการกับผู้โดยสารรถไฟความเร็วสูง จากเดิมจะเห็นได้จากป้ายบริการฟรี Wi-Fi บนขบวนรถ แต่ในอนาคตจะให้บริการ ห้าจี ซึ่งบางเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของจีนและญี่ปุ่น ติดตั้งและเปิดให้บริการแล้ว ไม่เพียงเท่านั้น เทคโนโลยี ห้าจี ยังสามารถพัฒนาด้านอื่นๆของการให้บริการอีกด้วยเช่น ด้านความปลอดภัย การซ่อมบำรุง การจัดการจราจรให้มีศักยภาพ บริการต่างๆบนสถานีรถไฟความเร็วสูง
อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นบริการที่เกี่ยวข้องกับการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการบนขบวนรถนะครับยกตัวอย่างเช่นการให้บริการฟรี Wi-Fi เป็นต้น ซึ่งในปัจจุบันก็มีการให้บริการในลักษณะที่นำสัญญาณจากภายนอก ซึ่งยกตัวอย่างเช่นเป็นเทคโนโลยี สี่จี แล้วมารีเลย์หรือว่าถ่ายทอด แล้วปล่อยเป็นสัญญาณฟรี Wi-Fi ให้กับผู้ใช้บริการบนขบวนรถได้ใช้งาน ซึ่งเมื่อเทคโนโลยีกลายเป็นเทคโนโลยี ห้าจี ก็จะทำให้การใช้งานรับส่งข้อมูลหรือว่าให้บริการต่างๆนั้น มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ปัจจุบันประเทศไทยถือว่าเป็นชาติแรกในอาเซียนที่นำเทคโนโลยี ห้าจี มาใช้งาน ซึ่งโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่กำลังดำเนินการอยู่นั้น ถือว่ามีโอกาสอย่างมากที่จะใช้เทคโนโลยี ห้าจี ด้วยความพร้อมของคลื่นความถี่ที่จะพัฒนาใช้เทคโนโลยี ห้าจี โอเปอเรเตอร์ผู้ให้บริการ vendor ผู้ผลิตอุปกรณ์โทรคมนาคม ที่จับมือร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อช่วยขับเคลื่อนประเทศไทย
ขอบคุณมากครับ นี่คือทั้งหมดสำหรับ Business Watch ในค่ำคืนนี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สามทุ่มสิบห้าครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันหยุดคนแห่เที่ยวคลายกังวลยอดติดโควิดลดด้านรัฐบาลเตือนทุกโครงการเยียวยาอย่าทำผิดกฎระเบียบ